สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานลั่นทุ่ง 1992 นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการเตรียมงานพระราชพิธีนะครับ อันนี้เป็นการเตรียมงานพระราชพิธี เพิ่นจัดเก้าอี้ไว้นะครับ ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็สิเป็นการปูพรมแดงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆ นะครับเนาะ อันนี้เป็นอาสน์สงฆ์นะครับ มีพระสงฆ์ 10 รูป ล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ชั้นสัญญาบัตรนะครับ ตรงนี้ก็จะจัดเตรียมไว้ให้ท่านประธานนะครับ ท่านนายอำเภอ และแม่บ้านของท่านนะครับ ตอนนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เป็นข้าราชการในหน่วยงานต่างๆ นะครับ ที่จะมาร่วมพิธีในวันพรุ่งนี้ นี่ก็จะเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ ด้านบนมีการจับผ้า ฟ้าขาวนะครับ ข้างล่างตรงอาสน์สงฆ์ก็จะมีการจับผ้าฟ้าขาว
ตามมันไปนะ
งานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปี วันประสูติ สมเด็จพระนางเจ้า พี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ 6 พฤษภาคม 2566 ใกล้สิสำเร็จลุล่วงลงแล้วนะครับพี่น้อง
เก็บงานนิดหน่อย
อาจารย์ก็จะพาลูกศิษย์มาจัดสถานที่นะครับ ถ้ามีงานระดับชาติระดับประเทศนะครับ ก็จะให้ท่านมาจัด เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกงยูงนะครับเนาะ สนใจรับจัดงานทั่วไปบ่ครับ หรือจั่งใด
ทั่วไป
หรือจัดเฉพาะงานในอำเภอ
บ่ งานศพ งานแต่ง
อ๋อ ก็ไปคือกัน จัดได้หมดแม่นบ่ครับ
แม่น
ราคาแล้วแต่เจ้าภาพหรือจั่งใด มีราคาขั้นต้นบ่
บ่มี
แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นสิมีจิตศรัทธาเนาะ
แม่น
สนับสนุนพระพุทธศาสนา อันนี้ของอำเภอนี่จัดฟรีหรือว่าเพิ่นให้ค่าเหนื่อย
ก็แล้วแต่เพิ่น
อ๋อ แล้วแต่เพิ่นสิใส่ซองถวายเนาะ
แม่น
เราจะเห็นในงานพิธีต่างๆ นะครับ ที่อำเภอจัด ก็จะมีพระอาจารย์นะครับ และทีมงาน เพิ่นพาทีมงานเพิ่นไปจัดนะครับ ก็ถือว่าเกือบ 100% แล้วนะครับ หลังจัดมามื้อวานเครื่องมื้อ แล้วก็มื้อนี้อีกเกือบหมดมื้อนะครับ คิดว่าน่าสิลงโต น่าสิแล้ว ด้านนอกเพิ่นก็กางเต็นท์ไว้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มีพระคุณเจ้าจะมาตักบาตรพรุ่งนี้นะครับ 50 กว่ารูปนะครับ ก็จะมีข้าราชการ พ่อค้าประชาชนนะครับ ในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมาร่วมงาน การเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีก็เกือบสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เหลืออีกนิดๆ หน่อยๆ นะครับ ในการเก็บตกก็สิแล้วนะครับ ด้านนอกจะเตรียมสถานที่กางเต็นท์ เกือบเสร็จแล้วเด็กๆ อ้าว เกือบเสร็จแล้ว เกือบแล้วละ เกือบแล้วแล้ว อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อันนี้บรรยากาศภายนอกนะครับ ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน อีกรอบเดียว ขอบคุณ ขอบคุณที่พี่น้องที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ